สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังดู Aztec Razor ที วี นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการใช้ crack กันนะครับ crack นะมันใช้ไม่ยากนะครับ แต่ว่าก็ยากเหมือนกันนะ จริงๆแล้วนะ เออในการถ่ายเดสก์ท็อปนะครับ ถ่ายยากนะครับ ผมผมติ๊กหมดเลยเนี่ย ตรงนี้ต้องติ๊กนะครับ ไม่งั้นเราจะถ่ายเดสก์ท็อปไม่ได้ แล้วก็ เอฟ พี เอส เนี่ย แต่ว่าถ้าเยอะเนี่ย มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะไฟล์เนี่ย แล้วก็ อืม นี่ด้วย แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็เป็นการปรับใหม่นะครับ เล็กๆน้อยๆ ไม่ต้องไปสนใจมัน อันนี้ก็จะเป็นที่อยู่นะครับ ที่อยู่ของทุกอย่างนะครับ แนะนำนะครับ ให้ไว้ที่เดียวกันไปหมดเลย จะจำง่ายดี แล้วก็ส่วนตรงนี้ เอาดูตั้งแต่อันแรกกันเลยดีกว่า Start fraps มินโอ้ปล่อยแม่งไอ้เหี้ย อ่า ตรงนี้นะครับ ก็ fraps Windows อะไรเนี่ย on top มันก็เหมือนจะมันจะขึ้นนะครับ run fraps when Windows start มันจะเริ่มทำงาน fraps ตั้งแต่ Windows เริ่ม อันนี้เราก็ติ๊กติ๊กไปเถอะ อ่ะส่วนตรงนี้ ตรงนี้นะครับ คืออะไรวะ เอ่อ ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ มันไม่ได้ใช้อะไร ส่วนตรงนี้ก็เอาไว้เปลี่ยน อ่า ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นตามมุมนะครับ เวลาคุณจะอัดนะ ตัวเลขมันจะขึ้นตามมุมนะครับ โอเค เวลาคุณจะอัดนะ คุณก็กด เอฟ เก้า เปิดโปรแกรมแล้วก็กด เอฟ เก้า ตัวหนังสือจะเป็นสีแดงนะครับ มันก็จะอัดแล้ว ตอนนี้ผมอัดอยู่นะครับ ไม่สามารถทำให้ท่านลองดูได้นะครับ โอเค ดูอันที่สามดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็นที่เซฟวิดีโอที่เราอัดมานะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นปุ่มเริ่มนะครับ ที่ผมบอกไป เอฟ เก้า ส่วน เอฟ พี เอส นี่นะครับ ถ้าคุณปรับมากวิดีโอจะหนักนะครับ หนักขึ้นเรื่อยๆ มากๆแบบนี้ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเนี่ย ก็นี่ครับเลือกไฟล์ที่มันจะออกมานะครับ นั่นแหละนะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ว่าถ้าคุณจะถ่ายเดสก์ท็อปได้เนี่ยนะครับ คุณต้องเปลี่ยนรูปภาพหน้าจอของคุณนะครับ เป็นแบบเออแบบ Windows Windows เจ็ด อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ใส่ภาพรูปภาพหน้าจอไปนะครับ ถ้าใส่พวกธีมพวกอะไรพวกนี้นะครับ มันจะอัดหน้าจอไม่ค่อยอยากจะได้เท่าไหร่นะครับ ผมก็เคยเป็นเหมือนกัน พวก green screen ภาพเคลื่อนไหวอะไรพวกนี้ไม่ค่อยจะได้นะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ มาสอนการใช้ green screen กันนะครับ โอเค มีวินมีวิดีโอมาแจกกันด้วย